วันนี้ผมจะพาขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำวังบอนจังหวัดนครนายก ซึ่งมันเป็นการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่สบายมากๆ เนื่องจากเราต้องพายเรือไปเที่ยวน้ำตกเอง เราเริ่มแต่งตัวและพร้อมออกจากบ้านตอนเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าเกือบๆเที่ยงละ เมื่อถึงเวลาก่อนออกเดินทางดูเหมือนเจ้าไข่เจียวมันอยากจะไปด้วย อยู่ดีๆมันก็มานอนเล่นใต้ท่อซะอย่างนั้น นี่โชคดีนะครับ ที่มันวิ่งออกไปจากท่อก่อนที่ผมจะสตาร์ทรถ เพราะไม่อย่างนั้นมันจะได้เจอกับเสียงที่แบบว่า ผมเองยังรู้สึกหนวกหูเลย แล้ววันนี้ดูเหมือนว่าฟ้าฝนจะเป็นใจจริงๆ ผมออกเดินทางกันตอนประมาณเที่ยง แดดโคตรร้อน แต่ก็ยังดีกว่าฝนตก ผมเลือกขับมาทางหนองจอกเนื่องจากอยากให้ทุกคนได้เห็นหอนาฬิกา มันตั้งเด่นตระหง่านอยู่ตรงนี้มาเป็นเวลา หกสิบ กว่าปีแล้ว ทุกครั้งที่ผมจะออกไปทางจังหวัดนครนายกผมจะเลือกมาเส้นทางนี้ อีกหนึ่งเหตุผลก็คือรถมันน้อยมาก ถนนก็ค่อนข้างดีแล้ว นานๆทีจะมีรถใหญ่ผ่านมาสักคัน ทำให้เราเทโค้งได้อย่างเต็มที่ และสามารถถ่ายวิดีโอเล่นได้เยอะ ออกมาสักพักหนึ่งแล้วก็มาแวะกินข้าวกันก่อน ซึ่งถนนเส้นนี้หาของกินแทบไม่ค่อยได้เลย เจอเซเว่นอยู่สาขาหนึ่งเลยแวะกินกันก่อน เผลอแป๊บเดียวเราก็มาถึงอ่างเก็บน้ำกันแล้ว วันที่ผมไปผมบอกเลยนะครับว่าแดดมันร้อนมาก และลมแรงมากทำให้กระแสน้ำเนี่ยเป็นคลื่นเป็นคลื่นเหมือนทะเลเลย เราก็ตัดสินใจกันอยู่พักหนึ่งว่าเราจะพายเรือดีไหม สรุปก็คือพายครับ เราต้องเดินมาตรงนี้เพื่อติดต่อซื้อตั๋วเรือ เมื่อเราซื้อตั๋วเสร็จเราก็จะได้พายเรือคายักไปเที่ยวน้ำตก แรกๆที่เริ่มพายคุณจะรู้สึกสนุก แต่พอคุณได้ไปอยู่กลางอ่าวเท่านั้นแหละ รู้เรื่อง